ครับตอนนี้นะครับนะผมเองก็จะพาทุกท่านนะครับ มาตรงศาล แม่ฮันนี่นะครับ แล้วก็เราจะมาใครที่ไม่เคยมานะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ มาตรงนี้นะครับ เราจะขอยังไงเราใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอบถามทางทางน้องเขานะครับ ที่เขาประจำอยู่ที่นี่แล้วก็ที่เขาขายดอกไม้แล้วขาย เอ่อพวงมาลัยมาลัยอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ
น้องการมาที่นี่นะครับ เราจะต้องใช้อะไรบ้างในการที่ขอกับแม่เขา
อ๋อ ถ้ามาใช่ไหมคะจะมีน้ำมีน้ำแดงมีพวงมาลัยให้ครบเซตเลยนะคะ
ครับ อ่า
ค่ะ
นี่นี่
จะมีทุกอย่างให้บริการครบเซตเลยนะคะมาแต่ตัวก็ได้
เอ่อถ้ามาแต่ตัวก็หมายถึงว่า
มาซื้อที่นี่ค่ะ
มามาซื้อที่นี่ได้เลยใช่ไหมครับของเราก็จะมีธูปจัดให้เป็นชุดน้ำแดงพวงมาลัย
ค่ะใช่ค่ะ เป็นชุดค่ะ ชุดพวงมาลัย พวงมาลัยกับธูปยี่สิบบาท
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเพิ่มน้ำสองขวด
ครับ
จะเป็นห้าสิบนะคะในชุด
อืม
ถ้าเกิดว่าใครขอหรือแก้บนบางคนเขาก็เอาเก้าพวง น้ำเก้าอย่างละเก้าน้ำแดงเก้าน้ำเปล่าเก้าแล้วก็พลไอ้พวงมาลัยเก้า ค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่เราจะพูด
แล้วแล้วแต่เราจะขอใช่ไหม
ใช่แล้วแต่เราจะขอเพราะบางคนขอไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ อ่าอ่า
ใช่
ส่วนมากเนี่ย อ่าคนที่เขามาขอในส่วนมากก็จะโชค โชคดีกับใครใช่ไหม
แล้วแต่ ค่ะ บางคนก็ขอเรื่องการเงินการงานความรักแล้วแต่ ค่ะแต่ละคนขอไม่เหมือนใช่ค่ะ
อืมก็ก็หลายหลายอย่างได้เนาะ แล้วช่วงก่อนเนี่ย เห็นน้องฮันนี่เขาเออน้องไอ้อุ้งอิง
อุ้งอิง
นะครับลงมาเนาะแล้วก็เขาเขาเขามาจับ
ค่ะใช่
เขามาจับตรงนี้เลยใช่ไหม
ปิงปอง ค่ะใช่ค่ะจับตรงนี้จับด้านหน้า
อ๋อ จับตรงนี้แล้วก็หมายถึงก็ หมายเลขที่เขาจับ
ค่ะ
ถูกรางวัลออก่เออมันเป็นอะไรที่บังเอิญมาก
มันก็ออกใช ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็มีเหตุการณ์สดๆร้อนๆไม่กี่วันนี้เกิดขึ้นที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องที่ว่ารถชนกัน
รถชนกันเขาเปิดประตูจะลง
เปิดประตูจะลงแล้วรถชนกัน
เขาเก็บของ ใช่รถรถเทรลเลอร์อ่ะ
ไม่ชนแต่ว่า
เขาไม่เป็นไร
ครับเออคนไม่เป็นไรแต่ว่าทะเบียนรถเนี่ย
ใช่ แปดแปดข้างหลังค่ะ
เหมือนกัน โอ้ มันเป็นอะไรที่แปลกนะครับก็ทะเบียนรถนะครับที่รถชนกันอยู่ตรงจุดนี้นะครับและทะเบียน เอ่อห้าสามแปดแปดเนาะ
ค่ะใช่
นะห้าสามแปดแปดรถสองคันที่ชนกันนะครับทะเบียนเดียวกันนะครับ นะก็แปลกนะครับโอเคครับตอนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไป
ค่ะ อ๋อเชิญค่ะ
อ่าขอกับทางแม่เขานะครับแม่ฮันนี่ก่อนนะครับ
วางน้ำก่อนนะคะวางน้ำตรงกลางแล้วค่อยจุดธูป
ครับ อ๋อวางวางน้ำตรงกลางก่อนน้ำน้ำทำน้ำแดงทางนี้ก็วางด้วยกันเลยใช่ไหม
ใช่คู่กันเลย
อ๋อแล้วค่อยจุดธูปขอแล้วแล้วพวงมาลัยเราให้ทีหลังหรือว่าไง
ค่ะใช่ค่ะ ของทีหลัง
โอเคขอบคุณมาก
ใช่ของผลไม้
อ๋อครับผมครับ นะครับ เดี๋ยวนะเราจะไปแล้วนะขอตรงนี้แล้วนะครับ ตามที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือเราจะวางน้ำขอกับทางทางแม่ฮันนี่ก่อนนะครับ อืมนะครับ นะครับก็ตอนนี้นะครับผมก็วางน้ำนะครับกับทางที่ศาลแม่ฮันนี่แล้วนะครับผมก็จะจุดธูปนะครับ ซึ่งจุดธูปนะครับ จุดตรงไหนอ๋อเทียนอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ครับผมก็จะ จุดธูปตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะขอพรกับทางแม่ฮันนี่นะครับ แม่ฮันนี่สี ลูกมีโอกาสมา กลับมาไหว้ก็ก็มาขอจบขอพร ก็ขอแม่ฮันนี่สีสารนะ ทางด้าน ตอนนี้นะ การค้าการขายนะบริษัทก็ หลังจากที่เกิดโควิดก็มีปัญหามาแต่ตอนนี้ก็ขอ ค้าขาย นะครับ เอส เอ็น ดี เนี่ยก็ขอให้ จะทำอาชีพอย่างก็ประสบความสำเร็จ ช่องยูทูบ การแข่งช่องยูทูบช่องในก็ ที่ถามหาฝ่ายลาย คนครอบครัวมีกับคนละคน แต่ที่นี้สั่ง
จ้า
ตรงนี้เลยเนาะ ครับหลังจากนะครับผมขอพรเสร็จนะครับผมก็จะเอาธูปมามาปักไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะเอาธูปมาปักไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับแล้วก็นะก็จะถวายมาลัยนะครับให้ทางแม่ฮันนี่นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จ การสิ่งที่ขอไม่ว่าจะเป็น ทำ ใหม่ ก็ ก็ขอให้คนติดตาม ช่วยดู มาเป็นคนหวังอยู่นะ นะ อันนี้นะครับก็ เราจะเห็นนะครับตรงนี้นะโอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายต่อเลยนะครับ นะตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้มีพี่พี่ขอถามนิดนึงตรงโอ่งตรงนี้เราส่วนมากนี่เขาจะมาจับกันหรือหรือว่ายังไงฮะ ว่าว่าที่เห็นโอ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมาจับกันหรือว่ายังไงฮะ
ค่ะจับลูกค่ะ อธิษฐานแล้วก็ขอกับแม่นี่แล้วก็จับค่ะพี่
อ๋อ
จับเอาทีละลูกก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
พี่จะเอากี่ลูกเอาสองลูกสามลูกแล้วแต่นะคะขอแล้วก็มาให้เราจ้ะ
อ๋อหมายถึงว่าเราเราเรามาจับตรงนี้เสี่ยงเสี่ยงลูกบอลได้ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวผมจะขอให้นะ
อ่าอ่าโอเคโอเคนะครับเดี๋ยวผม
อาสาธุสาธุสาธุองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ต้องเปิดที่เปิดทางให้ว่าให้มาผู้หญิงกับผู้ชาย แม่จ๋าแม่ฮันนี่ศรีสารกับยายปากแดง ตาดำเนาะเพิ่นตายก่อนแม่ฮันนี่ แม่จ๋าแม่ฮันนี่คนสวย สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้จงเปิดที่เปิดทางให้ด้วยเพิ่นมาขอโชคลาภขอเงินได้เงินของานได้งานบารมีแม่ฮันนี่ศรีสารองค์สูงส่งขอขอบคุณนะจ๊ะแม่ขอขอบคุณนะจ๊ะเพิ่นหยิบลูกตัวนี้ไปให้ได้ที่แม่ให้ที่แม่เคยให้ลูกหรือให้ใครให้ได้สามตัวตรงๆขอขอบคุณนะแม่อาหยิบเลยนะคะหยิบเลย
มาถ่ายหน่อย ถ่ายไปถ่ายนิดหน่อย
ค่ะ
นะก็ขอให้นะได้ เลขโชคดี นะเลขหนึ่ง นะเลขหนึ่งผมได้เลขหนึ่งนะฮะแล้วอีก สามสามเลขใช่ไหม เลขเจ็ด เนี่ย เลขห้านะครับโอเคครับผมได้หนึ่งห้าเออหนึ่งเจ็ดห้านะครับ หนึ่งเจ็ดห้านะครับเดี๋ยวผมก็จะไปลุ้นหนึ่งเจ็ดห้านะครับขอบคุณมากครับ
สองตัวอีกไหมคะ
นะก็อันนี้คือสามตัวเนาะก็จะลุ้นสองตัวให้นะครับสองตัว นะ นี่อะไรครับหกใช่ไหมฮะ อันนี้หกนะครับอันนี้หกนะเลขหกแล้วก็ อันนี้อีกตัวหนึงนะครับ อ๋ออันนี้แปด หกแปดนะครับ เมื่อกี้หนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้ากับหกแปดนะครับโอเคครับขอบคุณพี่มากนะครับที่ที่ให้นะครับ ครับโอเคนะครับอ่าโอเคงั้นก็โอเคนะเราขอแค่นี้ก่อนนะครับก็อ่าเดี๋ยวติดตามมาใน อ่าครั้งต่อๆไปนะครับแค่นี้ก่อนนะครับโอเคนะครับผม ครับหลัง